ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา เรียนรู้เกี่ยวกับระบบ น้ำนะครับ ระบบน้ำของแปลงกล้วยหอมทองนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับว่า ระบบของกล้วยหอมทองที่สวนนี้ปลูกระบบไหนนะครับ ของสวนเราจะเป็นปลูกแบบระบบ น้ำหยดนะครับ พื้นที่ทั้งหมด อันนี้เนื้อเยื่อนะครับ ทั้งหมด 5 ไร่นะครับ ปลูกด้วยระบบน้ำหยดนะครับ ระยะห่างระยะ ความยาวนะครับ ความยาว จาก ตรงกลางนี้ครับ ไปถึง แถว ต้นสุดท้ายนะครับ 100 เมตรนะครับ ระบบน้ำหยด ตัวนี้นะครับเป็นของ บริษัทเนเตอร์ฟิล์มนะครับ เนเตอร์ฟิล์ม คือตัวนี้นะครับก็จะมี ระยะห่างนะครับ ระยะห่างของ รูน้ำหยดแต่ละรูนะครับ ห่างอยู่ที่30 เซนนะครับ30 เซน แต่ละจุด นะครับ แต่ละหัว อัตราการจ่ายน้ำนะครับ อยู่ที่ 2.2 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ คือสำหรับสวนของผมที่ให้ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ ปั๊มที่ใช้นะครับ เป็นปั๊ม submerse นะครับ submerse 1.5 แรงนะครับ 1.5 แรง ก็จะแบ่งโซนเปิดนะครับ สำหรับ 5 ไร่นี้นะครับ มีทั้งหมด 4 โซนนะครับ แบ่งเป็น 4 โซน โซนละ 12 เส้นนะครับ เปิดได้โซนละ 12 เส้นนะครับ นะครับ อันนี้ โซน แรกนะครับ ก็จะมี ทั้งหมด 12 เส้นนะครับ แต่ละเส้นยาวนะครับ 100 เมตรนะครับ สำหรับการออกแบบอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ประหยัดเวลานะครับ ไม่เสียเวลามาเปิด วาล์วแต่ละตัวนะครับ เราเปิดที่วาล์วใหญ่ จุดเดียวนะครับ ก็สามารถ คุมได้ 12 เส้นนะครับ ก็เป็นการประหยัดเวลานะครับ แต่ละครั้งนะครับเปิดให้น้ำ ครั้งละ1 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมงก็ สามารถ ทำให้ต้นกล้วย เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ครับช่วงแรกก็ ให้น้ำประมาณนี้นะครับก็การเจริญเติบโตก็ดีนะครับ แต่ถ้าโตขึ้นก็จะพิจารณานะครับอาจจะให้เป็น วันละ2 ครั้งนะครับ ครั้งละ1 ชั่วโมง ดูสภาพ ความต้องการของต้นกล้วยนะครับและสภาพดินว่าเป็นยังไงนะครับ เคย พ่อนะครับพ่อ เคยซื้อมา ระบบน้ำหยดสายน้ำหยดนะครับ ซื้อมาแล้วมันไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสายน้ำหยด มันเป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ เปิด ได้ ประมาณ2 เส้น2 สายนะครับ เปิดได้แค่2 สาย แล้ว ท้ายสายนะครับ ท้ายแปลง น้ำก็ ไหลไม่แรงนะครับ เหมือนจะมันเป็นไม่มีระบบที่ระบบ เหมือนเนตาฟิล์มนะครับของเนตาฟิล์มนี่เขามีระบบนะครับ ระบบเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับความดันนะครับความดันเขาก็จะสม่ำเสมอนะครับ คือเหมือนท้ายแปลงหัวแปลงกับท้ายแปลงนี้อัตราการไหลจะเท่าๆกันเลยนะครับ อันนี้100 เมตรนี้ก็ได้นะครับได้ครั้งละ12 เส้นนะครับ2 เส้นเลย แต่ระบบ ของสายยี่ห้ออื่นนะครับเปิดได้ ครั้งละสองสายนะครับ2 สายแล้วแรงดัน ต้นทางกับปลายทาง ไม่เท่ากันเลยนะครับ ตรงหัว ใกล้ๆสายท่อเมนนะครับก็จะ ไหลแรงนะครับพอไปดูปลายสายนะครับ ไม่แรงเลยนะครับ แต่ของเนตาฟิล์มก็ไม่ได้ สนับสนุนนะครับแต่ว่าของเขาก็ดีจริงๆนะครับ หัวแปลงกับท้ายแปลง ไหลเท่ากันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น ไอเดียหนึ่งนะครับในการ เลือกระบบสายน้ำหยดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นแนวทางให้ใครสนใจจะปลูกกล้วยหอมทองนะครับในการเลือก ระบบสายน้ำหยดนะครับ หรือเป็นการออกแบบระบบนะครับ ของเราก็ แบ่งเป็น4โซนนะครับ ถ้าใครน้ำไม่แรงหรือแบบว่า ปั๊มไม่แรงนะครับ ก็สามารถใช้ระบบนี้ได้นะเพราะว่า ถ้าใช้ระบบ มินิสปริงเกอร์หรือ เทป หรือสปริงเกอร์นะครับก็ เปิดไม่ได้น่าจะเปิดได้ครั้งละแถวนะครับเพราะว่าระยะทางนี้ ไกลนะครับ100 เมตร นะครับสามารถเปิด ระบบน้ำหยดได้นะครับ ที่มีอัตราไหล ต้นทางกับปลายทางนี้ เท่ากันนะครับ ถ้าระบบสปริงเกอร์นี้คือ ท้ายแปลงนี้ จะไหล ไม่แรงนะครับ แล้วก็จะทำให้อัตราการไหล หัวแปลงกับท้ายแปลงไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะทำให้ต้นกล้วย รับปริมาณน้ำไม่เท่ากันนะครับ นี่ครับข้อดีของการเลือกระบบนะครับ อันนี้จะเปิดได้ครั้งละ 12 เส้นเลยนะครับ ถ้าเป็น ระบบน้ำสปริงเกอร์หรือน้ำพุ่ง เส้นเดียวก็น่าจะ หน้าก็จะไหลไม่เท่ากันนะครับหัวแปลงกับท้ายแปลง ก็ถือว่าเป็นระบบที่ เหมาะสมนะครับก็แล้วแต่แต่ละคนจะไปพิจารณานะครับ ครับดูความสม่ำเสมอนะครับ ก็เกี่ยวกับการให้น้ำด้วยนะครับ ต้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไอเดีย เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าคิดว่าดีก็ ขอให้ ใครที่ได้รับชมนะครับก็กดติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับผมก็จะทำคลิปที่มีประโยชน์มีสาระอย่างนี้เรื่อยๆเพื่อให้เป็นใครที่ สนใจเป็นความรู้ได้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ ครับ